สวัสดีค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ใครกำลังมองหา เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งแนะนำคันนี้ค่ะ อีกคันนึงเป็นรถ Ford นะคะ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สี่คูณสี่ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ ไปชมภายในภายนอกกันค่ะ เอาแบบเรียวๆ เหมือนเดิมค่ะ รถเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ มี book service เช็คประวัติได้ และก็ที่สำคัญ คันนี้เป็นรถ Ford นะคะ ออกในศูนย์เครือของเราเองค่ะ ไว้ใจได้ สีขาวมุกนะคะ เป็นสียอดฮิตนะ ไมล์คันนี้น้อยด้วย ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กับ เก้าร้อย มาพร้อมแม็กอัลลอยขอบ ยี่สิบ ค่ะสำหรับ สี่คูณสี่ นะคะ ใครที่ชอบรถแรงนะคะ แล้วก็ลุยได้ด้วย ครอบครัวไปได้ด้วย หนูแนะนำเลย เพราะว่าเป็นรถที่ความปลอดภัยสูงนะ เรื่องช่วงล่างสำหรับรถ Ford เนี่ยคือเขาแบบ ถ้าใครใช้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ไปรอบคันก่อนเนาะ ไปรอบคัน ไปรอบคันก่อน คันนี้มีสลูปค่ะ แหลกหลังคานะคะ ยึดกับตัวถังใช้งานได้จริงนะคะ ได้เรื่องความแข็งแรง และสำหรับตัวท็อปนะคะ ลูกค้าที่จะได้เพิ่มเติมก็คือระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรี ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดี เบาะแถวสามนะคะ พับปรับไฟฟ้าแบ่งเป็น สี่สิบ หกสิบ เลือกพับได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนห้องโดยสารตอนเขาเรียกแถวกลางนะคะ ก็คือสามารถพับร้อยได้ นี่ ที่หนูบอกได้ความอเนกประสงค์สุดๆ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ กว้างนะคะ พับแล้วที่นอนลงได้เลย อันนี้แบบจะเดินทางแบบไกลๆ ไม่โดยสารนะ เอาที่นอนลงเลย อย่างนี้คือกว้างจริง กว้างมากๆ ดูดู <laughs> นี่ ที่สำคัญเขาเรียกอะไรอะสลูปสลูปเดี๋ยวหนูไปเปิดให้ดูกว้าง เบาะหนังนะคะ หนังสีดำทั้งคันค่ะ ไม่ขาด หนูเช็คให้แล้ว ตัวท็อปสุด ความปลอดภัยก็ครบสุด ออปชั่นก็ครบสุด ดูห้องโดยสาร เนี่ย หนังไม่มีขาดนะคะ แล้วคอนโซลใหม่มาก คันนี้จะได้เบาะอาจจะได้เพิ่มเติมก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะถุงลมอ่ะเจ็ดที่รวมทั้งที่เข่าด้วยค่ะสำหรับสีคูณสีที่จะได้มาหนูสตาร์ทให้ดู พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ จอ touch screen ได้ค่ะ แล้วก็เป็นภาษาไทยแล้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้ง Apple CarPlay นะคะ Android Auto เบาะคู่หน้านะคะ เป็นไฟฟ้าด้วยนะ Push Start หลังคา จะเปิดจะเปิดแค่จะเปิดแค่ม่านรับแสง เขาเรียกอะไรรับแสงเหรอ รับแสงรับแสงเก๋ๆถ่ายรูปเบาๆในวันหยุดนะคะ หรือจะเปิดรับลมด้วยก็ได้ค่ะแต่แนะนำให้เปิดช่วงเย็นๆนะคะตอนกลางวันอย่าเปิด <laughs> ร้อนจัด ปิดก่อนรับแสงอย่างเดียวพอ คอนโซลใหม่มากมีสลักให้ว่าเอเวอเรสต์ด้วยค่ะเป็นตรงรุ่นของเขา คันนี้มี cruise control cruise control ที่เป็น adaptive ด้วยก็คือสามารถ ลดระดับความเร็วตามคันหน้าได้ มี lane keeping นะคะมีเตือนจุดบอดสายตาค่ะ ครบอ่ะคันนี้คือครบแล้วก็มีโหมดให้เลือกการขับขี่ของสำหรับ สี่คูณสี่ ด้วยเลือกตามสภาพการขับขี่ของท้องถนนของลูกค้าได้เลยค่ะเจอสถานการณ์ไหนเลือกไปตามนั้นได้เลยค่ะจะเป็นทางขรุขระเป็นทรายเป็นโคลนนะคะเลือกได้แต่ว่าถ้าธรรมดาก็จะเป็นขับสอง ก็คือสองล้อปกติ ล้ำอ่ะ ซื้อซื้อค่ะคันนี้ก็ซื้อซื้อ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกที่หนูยังไม่ได้พูดถึง
เบาะไหมดูเบาะตรงกลาง
เบาะเบาะตรงกลางใช่ไหมคะ
เบาะตรงกลาง เราพับแต่เรายังไม่ได้ดู
โอเคให้ลูกค้าดู ปิ๊บปิ๊บนั่นคือหนูเอากุญแจลงมาด้วยค่ะคลิปนี้ไม่พลาดนะคะปกติจะต้องแบบลืมกุญแจตลอดดูใหม่ใหม่มากอาจจะโดยสารนะแต่โดยสารน้อยนี่ นี่เป็นไง มีที่วางแก้วของผู้โดยสารด้วยและก็ที่หนูบอกจะไปแคมปิ้งจะลุยจะเข้าป่าอะไรก็เรียนเชิญได้ค่ะแล้วก็มีไฟบ้านให้ด้วยสองร้อยสามสิบโวลต์มีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะสามารถปรับ ได้ จะให้แอร์ลงลงมาที่ตัวไปที่เท้าอะไรเงี้ย เนี่ยพัดลม แล้วก็นี่อุณหภูมิ ชาร์จไฟข้างหลังได้
ช่องแอร์มันอยู่ตรงไหนตรงนี้ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่แต่มันมีออกข้างล่างนี้ด้วยนะตอนที่หนูหนูปรับอะ เหมือนจะเอา นี่นี่นี่อยู่นี่สองข้าง
อืม
อุ้ยลืม
กว้างเบาะใหม่ด้วยเนาะ
ใหม่ใหม่ค่ะใหม่มากเบาะใหม่ เก็บไง เนี่ยเสียชื่ออีกแล้วเสียชื่ออีกแล้ว
ดันดันเข้าเลย
<laughs> โอ้ โอเค
ฟังเสียงเครื่องนิดนึงไหมฟังเสียงเครื่อง
ใหม่ เบาะใหม่แล้วหนูหนูเปิดเครื่องยนต์ให้ดู ใครตามหาสี่คูณสี่อยู่หนูเรียนเชิญเลยค่ะได้สีขาวมุกด้วย แล้วก็ดูนี่ ฝา กระโปรงเป็นแบบโช้คค้ำ ก็คือสุภาพสตรีมือเดียวได้ปล่อยเลยตึง Next Gen ไม่มีแล้วนะเนี่ย หลายๆท่านอยากได้แล้วฟังเสียงเครื่องสี่คูณสี่สินี่สองร้อยสิบสามแรงนะ
ไม่ไม่อยู่กับกุ๊กกุ๊กต้องอยู่ใกล้ๆ
อ๋อหนูต้องอยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะ หนูไม่เครื่อง smooth นะ เทอร์โบสองลูกอ่ะก็เร็ว รอบ เหมาะเดินทาง ใช้งานในเมืองอะไรก็ได้ปกตินะคะเพราะว่าพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วรัศมีวงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยง่ายมากขนาดหนูเป็นคนขับรถไม่เก่งเวลาหนูเลี้ยวหนูถอยอ่ะ คือสบายนะเพราะว่าคันนี้เขามีเหมือนตัวช่วยจอด เข้าซองเลยนะ จอดอัตโนมัติอ่ะ จบ ดูรถได้ที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะคะราคาขายยังไม่ได้บอกเนาะคันนี้นะคะขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาทออกป้ายแดงคันนี้ตอนนั้นน่าจะล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันซื้อวันนี้ไม่เสียแวตด้วยนะคะใครกำลังมองหารถใช้งานสวยๆแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแนะนำเลยค่ะรถมือสองสวยๆคุณภาพดีนาทีนี้ต้องที่จริงใจ วี พี ยุทธค่ะเท่านั้นค่ะ